นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต่อไปนี้ก็จะได้ ปรารภธรรมะ เป็นหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเสริมสติปัญญา ในโอกาส ปรารภความเพียร ที่เราปรารภความเพียร ก็มีเป้าหมาย สูงสุด คือความดับทุกข์ เป้าหมาย ของพุทธศาสนาสูงสุดอยู่ที่ วิมุตติ ความหลุดพ้น จากกิเลส พ้นจากกองทุกข์ดับทุกข์ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ก็โดยอาศัยต้อง เพียร เจริญสติ นะเจริญสติ ปัฏฐาน การระลึกรู้ อยู่กับกาย อยู่กับเวทนา อยู่กับจิตอยู่กับ ธรรมะหรือสภาพธรรม ที่กำลังปรากฏอยู่ บ่อยๆเนืองๆ นี่เรียกว่ามีความเพียร เพียรตั้งสติเพียรระลึกรู้อยู่เสมอๆจะแบ่งขั้นตอน ขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนแรก ก็ ใช้กำหนดบัญญัติ บัญญัติอารมณ์ไปก่อน เนี่ยก็คือ เช่นการกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือการกำหนดอิริยาบถ รูปร่างท่าทางของกายความหมายที่เรานั่งยืนเดิน หรือว่านอน เนี่ยที่ว่ายังยังมีความเป็น สมมุติแห่งความเป็นรูปทรงสันฐาน หรือว่าเป็นความหมายหายใจเข้าว่าเข้าหายใจออกว่าออก หายใจเข้ายาวออกยาวเข้าสั้น ออกสั้นอย่างเนี้ย ก็ดูไปก่อนในเบื้องต้น เพื่อสมาธิ เพราะถ้าเราเอาจิตอยู่กับ ลมหายใจเข้าออกยาวสั้น จิตก็จะเกาะ เกาะอยู่กับลมหายใจ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องก็จะทำให้จิตรวมตัวเป็นสมาธิ หรือว่าเอาจิตมาเกาะกับกายนั่ง นั่งไว้ตั้งกายไว้อย่างไร ระลึกพิจารณาศีรษะ มีศีรษะมี ลำตัวมีแขนมีขามีมือมีเท้ามี อวัยวะต่างๆประชุมกันอยู่เป็นกาย เอาจิตมาเกาะ มาตามรู้อวัยวะต่างๆหรือว่า พิจารณาไปถึงผมบ้างขน เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ภายในก็มีหัวใจตับปอดไส้ เลือดกระดูก เป็นต้น พิจารณาให้เห็นว่า มี อวัยวะประกอบอยู่ต่างๆแล้วก็เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เป็นของปฏิกูลเอาจิตมา ไล่พิจารณาไปต่างๆเรียกว่าไอ้จิตมันเกาะอยู่กับกาย ได้พิจารณากาย เนี่ยเบื้องแรกขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย คือ พิจารณาแบบบัญญัติไปก่อน ดูลมหายใจเข้าออกจะภาวนาพุทโธหรือจะ นับลมหายใจ ถ้าจิตเราไม่สงบตั้งสติไม่อยู่การนับลมหายใจจะเป็นส่วนทำให้ จิตอยู่กับลมหายใจ นับเป็นคู่ๆก่อน หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้านับสองหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามหายใจออกนับสาม หายใจเข้านับสี่จะออกนับสี่หายใจเข้านับห้าจะออกนับห้า พอครบห้าก็มาขึ้นหนึ่งหนึ่งไปถึงหกหกหนึ่งหนึ่งไปถึงเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งไปถึงแปดแปด หนึ่งหนึ่งไปถึงเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งไปถึงสิบสิบ พอสิบสิบแล้วก็วนมาหนึ่งหนึ่งถึงห้าห้า โดยไม่ให้ผิดพลาด ถ้าผิดก็เริ่มใหม่เริ่มหนึ่งหนึ่งถึงห้าห้าไป ใครที่ไม่มีสมาธิเนี่ย แล้วจะต้องการจะฝึกสมาธิก่อนเนี่ย นับลมหายใจเนี่ย จิตมันจะเกาะ เพราะว่า ถ้าไม่เกาะมันก็นับผิด นับเลยไปบ้างขาดไปบ้าง เนี่ยอันนี้เป็นเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้จิตมัน เกาะกับลมหายใจ พอจิตมันเกาะ มากขึ้นต่อไปก็นับเรียง หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามหายใจออกนับสี่หายใจเข้านับห้าหายใจออกนับหก แล้วก็มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ไม่ใช่นับไวอย่างนี้นะ นับตามลมหายใจ ลมหายใจมันช้าก็นับช้า ตามลมหายใจอย่าไปเร่งลมหายใจ ถ้าเราเร่งก็เหนื่อย ในหายใจช้าๆไว้ อย่างนี้ก็นับเรียงเนี่ยเรียกว่า จิตมันก็จะแลบออกไปแล้วไม่ได้ เพราะว่านับเร็วนับไว นับเรียงกันเนี่ย จิตต้องคอยระวังไม่งั้นมันก็นับผิดถ้าผิดก็เริ่มหนึ่งถึงห้าใหม่ นับไปไม่กี่รอบจิตก็จะเริ่มสงบรวมตัว หรือว่า บริกรรมหายใจเข้าพุทออกโธนี่ก็ ก็ง่ายขึ้นอีก แต่เวลามันง่ายไปจิตมันก็แลบออกไปง่าย หรือถ้าเราจิตอยู่ดีแล้วก็ดูเฉยๆดูลมว่าเข้า หายใจเข้าก็รู้ว่าเข้าหายใจออกก็รู้ว่าออกหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวออกยาวก็รู้ว่ายาว เข้าสั้นออกสั้นให้รู้อยู่ รู้ตลอดลมหายใจเข้าออกปรับผ่อนผ่อนระงับให้ดี ปรับให้ดีว่าหายใจอย่างไรที่มันนุ่มนวลสละสลวย เรียกว่าปฏิบัติอยู่กับเรื่องลมหายใจ เนี่ยเป็นเป็นเบื้องแรกขั้นที่หนึ่ง เรียกว่ายังมี บัญญัติเรียกว่าทำสมาธิก่อน จะดูลมหายใจหรือบางคนจะมาดูที่หน้าท้องพองยุบ หรือจะมาดูในท่าทางของกายที่นั่งหรือจะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกก็แล้วแต่ ทำได้ทั้งหมดนะทำยังไงจิตมันเกาะอยู่กับกาย ตอนนี้เมื่อเราจะเลื่อนชั้นขึ้นไปขั้นที่สอง เราฝึกรู้สึกจิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวดีแล้วก็เลื่อนชั้น เป็นขั้นที่สองก็คือการกำหนดปรมัตถ์ เฉพาะที่ เจาะจง เริ่มสังเกตความรู้สึกนั่นแหละ จากการที่เราหายใจเข้าออก เราก็เริ่มสังเกตความรู้สึกว่าเออที่หายใจเข้าออกมันมีความรู้สึกอยู่ มีความ ไหวมีความกระเพื่อมมีความ รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบายเนี่ย ตึงๆหย่อนหย่อนไหวๆกระเพื่อม ที่ทรวงอกที่หน้าท้อง หรือที่โพรงจมูกมีความรู้สึก หน้าอกมีความรู้สึกกระเพื่อมหน้าท้องมีความกระเพื่อม การมารู้ที่ความรู้สึกกระเพื่อมหรือสะเทือนหรือไหวๆหรือตึงหย่อนหรือเย็นร้อนหรือสบายไม่สบาย เท่ากับเป็นการรู้สภาวะหรือรู้ปรมัตถธรรม แต่ว่าดูเฉพาะแคบๆเฉพาะบริเวณ โพรงจมูกทรวงอกหน้าท้องเนี่ย เพื่อให้มันง่ายก่อน เราอาจจะดูคู่ๆไประหว่างลมหายใจเข้าออกกับความรู้สึก เรียกว่ายังไม่ทิ้งบัญญัติ ให้ดูลมเข้าลมออกด้วยดูความรู้สึกด้วยดูลมเข้าดูความรู้สึก เริ่มมารู้จักสภาวะ ความรู้สึกนั่นแหละเป็นสภาวะความตึงความหย่อนความไหวความเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความรู้สึกสบายไม่สบาย อันนี้เมื่อเราคุ้นเคยกับความรู้สึกและดูความรู้สึกเป็น ต่อไปเราก็เลื่อนขึ้นมาขั้นที่สาม คือดูคือกำหนดให้มัน ทั่วๆตัว เรียกว่าดูปรมัตถ์ทั่วไป หัดเลื่อนมาดูส่วนอื่นของกายบ้าง ว่าเออมันมีความรู้สึกอยู่ทั่วทั่วตัว แม้แต่ตามผิวหนังมีลมมากระทบรู้สึกเย็นรู้สึกสบาย หรือว่าส่วนก้นขากระทบพื้นรู้สึกแข็งรู้สึกตึงรู้สึกเมื่อย ส่วนบนที่ศีรษะมันก็มีความรู้สึก ในสมอง ก็มีความรู้สึกที่หน้าที่ตาที่ปากที่คอที่มือที่เท้า ทรวงอกลำตัวทุกส่วนเนี่ยมันมีความรู้สึก ความเย็นบ้างร้อนบ้างตึงบ้างหย่อนบ้างไหวบ้าง สบายบ้างไม่สบายบ้างเนี่ยเป็นตัว ปรมัตถธรรมหรือเป็นสภาวธรรม ซึ่งเป็นเป้าหมายที่จะต้องกำหนดเข้ามาถึงสภาวะ เพื่อจะได้เห็นความจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันมันเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน แต่เรายังไม่เห็นเราก็กำหนดรู้ไปก่อน ยังไม่เห็นอนัตตาก็กำหนดดูความรู้สึกต่างๆต่างๆทีนี้เมื่อเราฝึกดูกำหนดดูความรู้สึกไปทั่วกายได้เก่งขึ้น ต่อไปก็เพิ่มบทเรียนคือเพิ่มดูใจขึ้นมาอีก เพิ่มดูจิตใจเข้ามา ทางกายก็ยังดูอยู่นะก็ยังดูความรู้สึกมันก็เพิ่มมันไหวแต่เพิ่มดูใจขึ้นมา ว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นอย่างไรขณะนี้ มีความคิดนึกนะรู้รู้ความคิดนึกขึ้นมา เดี๋ยวมันก็คิดอีกแล้วก็รู้ความคิดอีกแล้วก็ยังรู้ความรู้สึกที่กายคู่ๆกันไป พิจารณาดูจิตว่าเออขณะนี้มันรู้สึก สบายใจ รู้ว่าความสบายใจเกิดขึ้น บางขณะมันก็ไม่สบายใจก็รู้ จิตมันก็จะมีหนึ่งความนึกคิด สองความรู้สึกหรืออาการหรือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับจิต เป็นความสบายไม่สบายดีใจเสียใจเฉยๆเป็นอาการที่สงบบ้างไม่สงบบ้างขุ่นมัวผ่องใส ชอบใจไม่ชอบใจก็ระลึกไปตามที่มันเกิดขึ้น อ่านใจตัวเองว่ามันมีปฏิกิริยามีอาการมีความรู้สึกอย่างไร แต่ทางกายก็ยังดูอยู่ยังรู้ ก็เท่ากับรู้ทั้งกายบ้างรู้ทั้งใจบ้างรู้สึกกายบ้างรู้สึกใจบ้าง คู่คู่กันไป เนี่ยเรียกว่ารู้สภาวะปรมัตถ์ได้ทั่ว ทั่วกายและก็ทั่วจิตใจ ตลอดทั้ง ต่อไปก็รู้ แม้ทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทาง ต่างๆที่มันจะมีเข้ามามีเสียงมีได้ยินมีเห็นมี สลับเข้ามา แต่ส่วนใหญ่ก็มีความรู้สึกทางกายกับทางใจมาก ทางหูก็มีบ้างมี ทางตาถ้าไม่ลืมตาก็ไม่ไม่มี นอกจากลืมตาก็ปรากฏ ทางจมูกมีกลิ่นบางคราวทางรสทางลิ้นก็มีบางคราวเวลารับประทานอาหาร แต่ทางกายมีอยู่เรื่อย เย็นบ้างร้อนตึงหย่อนไหวแล้วก็โดยเฉพาะทางใจ มีคิดอยู่เรื่อยมีตรึกมีนึกมีความรู้สึกเนี่ยพิจารณาตามรู้อยู่ เวลารู้เนี่ยก็รู้ไปเฉยๆหัดรู้เฉยๆคือรู้แบบไม่ไปจัดการอะไรเขาอย่าไปบีบบังคับอย่าไปเคี่ยวเข็น ให้มันสงบให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ดูมันไปเฉยๆมันจะก็สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างไม่สงบแล้วก็ดูความไม่สงบอย่างไม่ว่าอะไร มันคิดก็รู้คิดไม่ว่าอะไรต่อความคิด คือมันมีอย่างไรก็ก็รู้มันไปอย่างนั้น ดูเฉยๆวางใจเฉยๆเรียกว่ารู้สักแต่ว่ารู้หรือว่ารู้แบบ ไม่ยินดียินร้ายรู้อย่าง ปล่อยวางรู้ด้วยใจเป็นกลางรู้ด้วยความเป็นปกติ บางทีเราก็อาจจะสอนใจตัวเองเออปล่อยวางนะ เพราะว่าบางทีมันเผลอไปเพ่งเอายึดเอาอยู่อย่างนั้นนะ ก็สอนใจตัวเองเออปล่อยวางนะปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง มันจะเตือนให้จิตคลายออกคลายออกวางออกปล่อยวาง ก็คือขั้นขั้นที่สี่เนี่ยคือการปล่อยวาง การรู้ละวาง นอกจากจะรู้สภาวะได้แล้วต้องมีการปล่อยวาง การวางใจเป็นกลางวางใจพอดีไม่เพ่งไม่เผลอไม่ดึงไม่ดันไม่เอาไม่ อยากไม่ยึด แต่ก็รับรู้อยู่ เป็นความรู้ที่ เป็นกลางคือรู้สักแต่ว่ารู้ฝึกหัดไปอย่างนี้ ฝึกการรู้อย่างปล่อยอย่างวางไปเรื่อย ถ้าเราฝึกมาถึงตอนนี้ก็เรียกว่าสติมันจับไปทั่วหมดแล้ว รู้ตัวทั่วกายทั่วใจเกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม แม้การเดินจงกรม ถ้ามันถึงขั้นนี้มันก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมคือรู้ทั่วกายและจิตใจ แต่ใหม่ๆแล้วก็ฝึกดูเป็นอย่างเดียวไปก่อนดูการเคลื่อนไหวที่เท้า ขั้นที่หนึ่งดูขวาดูซ้ายยกย่างเหยียบก็แล้วแต่ต่อมาก็มาดูความรู้สึกด้วย ต่อต่อมาก็ดูความรู้สึกทั่วกายทั้งตัวเวลามันเดินเวลาเดินเคลื่อนไหวทั้งตัว ต่อต่อมาก็รู้ใจไปด้วย กายเคลื่อนไหวใจรับรู้กำหนดดูทั้งรู้ทั้งไหวรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจที่รับรู้เนี่ย เขาเรียกว่าทำให้รู้ตัวทั่วพร้อมนั่งอยู่ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมเดินอยู่ก็รู้ตัวทั่วพร้อม การใช้อิริยาบถย่อยก็ต้องรู้สึกตัวทั่วพร้อม การก้มการเงยการเหลียวซ้ายแลขวาการยกการ การจับการเคี้ยวการดื่มการลิ้มทำความรู้สึกตัวหมด นะที่เราฝึกไปเนี่ย นี่ก็เป็นขั้นตอนนะ นะจากขั้นแรกดูบัญญัติ ต่อมาก็ดูปรมัตถ์เฉพาะที่ ต่อมาก็ดูปรมัตถ์ดูสภาวะทั่วไป ทั้งทางกายทางใจต่อมาก็ฝึกให้ละวางปล่อยวาง ให้เป็นกลางยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ ญาณเกิดขึ้นมาคือปัญญาเกิดขึ้นมาวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นมา เมื่อสติสัมปชัญญะ มีกำลังขึ้นจับสภาวะได้เท่าทันเป็นปัจจุบันได้ดีได้ต่อเนื่อง มันจะเกิดญาณ วิปัสสนาญาณทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวะ เรียกว่าเห็นรูปเห็นนามตั้งแต่แยกรูปแยกนาม เห็นมันเป็นคนละอย่างระหว่าง กายกับใจหรือเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งใจที่รู้อย่างหนึ่งเป็นต้น เห็นเป็นธรรมชาติแต่ละอย่างละอย่าง แล้วก็จะ เห็นความเสื่อมไปความดับไปความไม่ยั่งยืนของสภาวะ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ส่วนเห็นความเป็นอนัตตาคือความบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน ถ้าเราทำอย่างนี้ก็คือเรียกว่าเราเข้าถึงวิปัสสนา นะวิปัสสนาก็คือการต้องมีปัญญารู้เห็น สภาวะแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ที่ถ้าหากว่าคนที่ฝึกมามากแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเริ่มต้น มาจับดูสภาวะต่างๆไปเลย ดูสภาวะไปเลยดูความรู้สึก ไปเลยทางกายทางใจ รู้สึกทั่วตัวไปเลย ให้เป็นปกติไปตั้งแต่ต้น นะถ้าคนใหม่ ยังยากอยู่ก็เอาเป็นอย่างๆไปก่อนดูลมหายใจดูกาย นั่งยืนเดินนั่งนอนคู่เหยียดเคลื่อนไหว ต่อมาก็ดูเข้ามาเรื่อยๆถึงความรู้สึก พอเข้ามาสู่ภายในจริงๆเนี่ยถ้าสติดีเข้ามาดูความรู้สึกสัมพันธ์ทางกายทางใจ จิตก็จะทิ้งสมมุติ เวลามันทิ้งสมมุติไปแล้วมันก็จะหลุดจากความเป็นรูปร่างแขนขาหน้าตา จะเหมือนกับไม่มีร่างกายนั่งอยู่ ก็ไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปหาแขนขาหน้าตาสวดทรงสันฐานเพราะนั้นเป็นสมมุติ มันจะทิ้งไปจนมันจะมีแต่ความรู้สึก ที่ไม่มีรูปร่างสันฐานเรียกว่าอยู่กับปรมัตถธรรมอยู่กับสภาวธรรม งั้นคนใหม่ๆบางทีตกใจ อยู่ดีๆทำไมตัวมันหายไปนั่งแขนขาตัวหาย เราเคยชินอยู่กับสมมุติ พอจะทิ้งสมมุติเราก็เกิดความแปลกใจ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ปล่อย ให้อยู่กับความรู้สึก ถ้าหากว่าเราฝึกไปมันมีสมาธิเนี่ยฝึกมากๆขึ้น มันก็จะมีสมาธิบวกเข้ามารวมจิตทำให้จิตรวมตัวเป็นสมาธิตั้งมั่น เวลามันมีสมาธิมากขึ้นความ สงบเนี่ยทำให้ความรู้สึกมันจะน้อยลง ความไหวความตึงแข็งอ่อนร้อนเย็นทางกายก็จะน้อยลง จนกระทั่งเหมือนไม่รู้สึก ทางกายไม่รู้สึกแต่ว่ามีทางใจอยู่ ทางกายก็อาจจะมีปวดอยู่บ้างมีเมื่อยอยู่บ้าง ก็รับรู้แต่ก็ดูใจไว้ ดูจิตเป็นประการสำคัญ ถ้าถ้า มีสมาธินิ่งสงบไป เนี่ยความรู้สึกมันน้อยลงเนี่ยมันจะจับไม่ออก พอจับไม่ออกมันก็จะกลายเป็นว่างเปล่า พอว่างเปล่ามันก็จะ หาสภาวะไม่เจอ แต่ถ้าเราดูจิตเป็นดูใจไว้ให้ดีเนี่ย ในความว่างก็จะมีใจผู้รู้อยู่ สังเกตใจที่รู้อยู่ ในความนิ่งในความว่างในความเฉยก็จะมีใจที่รู้ เรียกว่าเอาใจมาดูใจและจิตมาดูจิตผู้รู้ดูผู้รู้ ให้เห็นว่ามันก็เป็นสภาพรู้ที่เปลี่ยนแปลงหมดไปไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน หรือว่าในในจิตผู้รู้นะมันมีปิติอยู่ไหมอิ่มเอิบเป็นสุข ก็ดูไปผ่องใสเบิกบาน หรือมันเฉยแต่ในความเฉยก็เป็นสภาพรู้ เนี่ยก็คือวิปัสสนาเนี่ยมันจะต้อง สติต้องจับสภาวะ ต้องดูสภาวะที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ถ้านิ่งเฉยๆว่างๆมันก็จะเป็นแต่สมถะ เป็นแต่ความสงบแต่ก็ยังดี มันสงบก็สงบไว้ก่อนแล้วค่อยๆสังเกตดู จิตดูใจนะค่อยๆสังเกตพิจารณา ฉะนั้นนี่ก็นะถือว่าเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติ ก็ขอให้เราได้พยายามภาคเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติ นะทำให้ต่อเนื่องเรื่อยๆก็จะค่อย ได้ผล ฝึกต่อเนื่องผลผลก็จะเกิดขึ้น ถือว่าเป็น เป็นความ ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการบวชของการที่เราสละเพศของ ฆราวาสมาบวชเนี่ย วัตถุประสงค์พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าก็เพื่อให้เรา ปฏิบัติให้เราได้ ชำระจิตใจของตัวเองขัดเกลาจิตใจ ก็คือต้องลงมือปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย การบวชนั่นก็คือมามาปฏิบัติมาฝึกหัดมาขัดเกลา มันถึงจะ ให้เราได้เข้าถึงธรรม ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมได้ชำระจิตใจของตัวเองให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก็จะเป็น ได้ชื่อว่าเป็นพุทธบุตร เป็นลูกของพุทธเจ้าที่แท้จริง ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านเทอญ